สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรกำลังการกลับทางหมุนมอเตอร์3เฟส
Mix by DJ
อันดับแรกเราต้องมารู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำวงจรมอเตอร์3เฟส ฟิวส์เป็นโลหะผสมประกอบด้วยบิสมัท50%ตะกั่ว25%และดีบุก25%โดยมวล ฟิวส์มีจุดหลอมเหลวต่ำ ขณะที่กระแสไฟฟ้าผ่านฟิวส์พลังงานไฟฟ้าจะเปลี่ยนพลังงานความร้อนให้กับฟิวส์เล็กน้อย แต่เมื่อมีการใช้กระแสไฟฟ้าเกินกำหนด หรือเกิดไฟฟ้าลัดวงจร กระแสไฟฟ้าปริมาณมากจะผ่านฟิวส์พลังงานไฟฟ้าจะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนให้กับฟิวส์มากขึ้น จนฟิวส์หลอมละลายทำให้วงจรไฟฟ้าในวงจรกำลังถูกตัดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอีกไม่ได้ Magnetic Contactor เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญ หรือคือสวิตช์ทางไฟฟ้าทำงานโดยอาศัยอำนาจของแม่เหล็ก ช่วยในการเปิดปิดหน้าสัมผัส คือเป็นการตัดต่อวงจรทางไฟฟ้า ตัวอย่างก็คือการทำงานของการตัดต่อนั่นเอง Overload หลักการทำงานของ Overload จากโครงสร้างภายนอกของ Overload ที่ประกอบไปด้วยเหล็กมีขดลวดตัวนำพันรอบอยู่ เมื่อมอเตอร์ทำงานหนักเกินกำลังจะทำให้มีกระแสไฟฟ้าผ่านตัวนำสูงเกินพิกัดของ Overload ที่ตั้งไว้ทำให้ความร้อนที่ใบเมทัลทำให้ใบเมทัลงอตัวลงไปดันก้านดันหน้าสัมผัสทำให้หน้าสัมผัสที่ปิดจะเปลี่ยนเป็นเปิด และหน้าสัมผัสเปิดจะเปลี่ยนเป็นปิด และเมื่อกดปุ่มรีเซ็ตหน้าสัมผัสจะกลับคืนสภาพเดิม แต่ในกรณีที่โอเวอร์โหลดเป็นแบบไม่มีปุ่มรีเซ็ตจะต้องรอให้ใบเมทัลเย็นตัวลงหน้าสัมผัสจึงกลับคืนสู่สภาพเดิม มอเตอร์เป็นเครื่องกลเพื่อเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล โดยการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า วิธีการกลับทางหมุนมอเตอร์3เฟสทำได้โดยการสลับสายเมนคู่ใดคู่หนึ่งที่ต่อเข้ากับมอเตอร์ ส่วนอีกเส้นหนึ่งต่อไว้เหมือนเดิม ลักษณะการกลับทางหมุนแบบกลับทางหมุนโดยตรง หมายถึงวงจรสามารถทำการกลับทางหมุนได้ทันทีตลอดเวลาที่มอเตอร์ทำการหมุนอยู่ ลักษณะการทำงานของวงจร 1. คอนแทคเตอร์ K1 ทำหน้าที่ต่อให้มอเตอร์หมุนขวา และคอนแทคเตอร์ K2 ทำหน้าที่ต่อให้มอเตอร์หมุนซ้าย 2. เริ่มเดินมอเตอร์ให้หมุนซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ โดยการกดสวิตช์ S2 หรือ S3 และสามารถทำการกลับทางหมุนได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องทำให้มอเตอร์หยุดหมุนก่อน 3. เมื่อต้องการหยุดมอเตอร์ให้ทำการกดปุ่มสวิตช์ S1 4. ถ้ากดสวิตช์ปุ่ม S2 และ 3 พร้อมกันจะไม่มีคอนแทคเตอร์ตัวใดทำงาน และคอนแทคเตอร์ K1 และ K2 ไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้ เนื่องจากมีอินเตอร์ลุกคอนแทคเตอร์ K1 และ K2 ต่อไว้ก่อนเข้าคอยล์แม่เหล็กของ K1 และ K2 เพื่อเป็นการป้องกันการลัดวงจร 5. เมื่อโอเวอร์โหลดขึ้น โอเวอร์โหลดรีเลย์ F3 แบบมีรีเซ็ตด้วยมือจะทำหน้าที่ตัดวงจรควบคุมออกไป จัดทำโดย นายปัญญา ผิวอ่อนดี นายวทัญญู แถมพยัคฆ์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดทำขออภัยไว้ ณ ที่นี้ ขอบคุณครับ